บางทีเราตามกิเลสไม่ทันแต่เราตามเอฟเฟกต์ของมันทัน จริงๆแล้วเนี่ยค่ะจิตเป็นสิ่งที่คุมไม่ได้เหมือนกันต้องสร้างเหตุให้เขากลับมาอยู่กับสติเรื่อยๆสติก็เป็นของธรรมชาติเป็นของควบคุมไม่ได้ต้องสร้างเหตุให้เขาเขาถึงจะเกิดเงี้ยค่ะทีนี้เราหมั่นสร้างเหตุอยู่เรื่อยๆจึงทำให้สุดท้ายเห็นไหมคะว่าเหตุตรงฝั่งสนามพลังปัจจุบันเริ่มมีพลังมากกว่าพอจิตกระเด็นออกไปอยู่กับอะไรก็ไม่รู้เหตุที่เราสร้างไว้ก่อนหน้านี้ส่งผลให้เราแล้วมันเป็นกระแสสืบเนื่องกันมาทำให้อยู่ๆจิตกลับบ้านเองเกิดขึ้นพร้อมสติปุ๊บอ้าวกลับมาแล้วหรอเมื่อกี้หลุดไปไหนไม่รู้แต่กลับมาแล้วนะฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขากลับเองแล้วจะกลับเองได้เก่งขึ้นกลับเองได้บ่อยขึ้นด้วยอย่างสมมุติว่าเพื่อนๆดูลมจุดกระทบของลมนี่แหละแต่เราไม่ได้เห็นแค่จุดกระทบของลมนะคะเราเรียนรู้ธรรมชาติของการหายใจของกายเราไปด้วยวันนี้หายใจหนักเนาะเราก็รู้วันนี้หายใจยาวเนาะเราก็รู้หายใจสั้นเนาะเราก็รู้เรารู้ธรรมชาติของลมไปเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหมคะวันหนึ่งพอจิตไปอยู่กับกิเลสลมหายใจจะเปลี่ยนนะคะเวลาอยากได้อะไรขึ้นมาหัวใจจะเต้นแรงโกรธใครหัวใจจะเต้นแรงลมหายใจก็จะเปลี่ยนมันจะหนักหน่วงขึ้นชีพจรก็จะเปลี่ยนมันจะเต้นแรงขึ้นจังหวะลมเปลี่ยนจังหวะชีพจรเปลี่ยนเขารู้ตัวนะคะเขารู้ทันกิเลสด้วยจังหวะลมที่เปลี่ยนไปจังหวะชีพจรที่เปลี่ยนไปบางทีเราตามกิเลสไม่ทันแต่เราตามเอฟเฟกต์ของมันทันเอฟเฟกต์ที่ลมเปลี่ยนเอฟเฟกต์ที่ชีพจรเปลี่ยนความเปลี่ยนตรงนั้นพอปรากฏขึ้นปุ๊บอะค่ะเขารู้เลยว่ากระเด็นออกนอกบ้านแล้วกลับบ้านเองเลยค่ะตอนนั้นสติเกิดเองเปรี้ยงกลับเข้ามาเฉยเลยซึ่งมันจะต่อยอดให้เพื่อนๆที่คิดเรื่องจิตสุดท้ายก่อนตายได้มีอาวุธตรงนี้ไว้ใช้วันหนึ่งก่อนจะตายอะค่ะจิตที่เคยอยู่บ้านตลอดฝึกให้อยู่บ้านเรื่อยๆเนี่ยค่ะจะรู้แล้วว่าหลุดไปอยู่กับความตกใจที่อุบัติเหตุเกิดขึ้นหรืออะไรก็ตามจิตสุดท้ายนั้นนะมีโอกาสที่จะกลับบ้านมาเองโดยที่เราไม่ทันมาคิดกำหนดรับรู้อะไรนะคะแต่กลับเองเลยได้สภาวะเหมือนพี่คนเมื่อกี้ออกไปไม่ทันตอนออกอะแต่กลับให้เองก็ฝึกไปเรื่อยๆเราก็จะสะสมพลังตรงนี้ที่จิตมีนิสัยใหม่ได้เพิ่มขึ้นนะคะ
ถึงเวลาแล้วที่จะพาจิตกลับบ้าน